ออกมาแล้วค่ะ หนาวค่ะพี่น้องหนาวหนาว บอกเจ้าภาพปิดแอร์นะเด้อค่ะ ปิดพัดลมน้ำหนาวค่ะ
วันที่9 มิถุนายนพอกันครับบ้านผาแหจังหวัดอุดรธานี
พวกน่ะได้กระจกกุลบานเนาะลูกเนาะ
นะครับพอกันอีกครับแต่ว่าพอคุณพูดเป็นการแสดงปรับไม่โชว์ไม่อีกหลายๆโชว์เพราะเราปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อะไรนะสาวๆ
พอปรับเปลี่ยนการแสดง พี่น้องเรา
เป่าแบบอุ่นๆลูกเป่าอุ่นๆ
นะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังเจ้าภาพทุกๆเจ้าภาพนะครับแต่ละปีนะครับเข้าไปเฮ็ดช่วยขอบคุณพี่น้องจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ปีนี้ที่จ้างสาวน้อยแพงหลายจังหวัดปีนี้ที่จ้างหลายจังหวัดปีนี้ครับจ้างหลายที่สุดนั่นก็คือศรีสะเกษครับ100 กว่าคิวงาน ครับเพื่อเป็นการตอบแทนพระคุณครับเข้าไปเลยจัดช่วงให้ครับศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
เปิดอุ่นๆ เปิดห้อนไหนเด้อไปแล้วมันไม่ได้เห็นลบแล้วมันเย็นหนาวเนี่ย การจอยจอยเลยนะครับพี่น้องครับ
ศรีสะเกษแดนปราสาททอง ของประเพณี มีสวนสมเด็จ
อันนี้ชุดใหม่จากแม่หนึ่ง
หลังล้วนวัฒนธรรม
แม่หนึ่งฤทัย จากเยอรมนี
เลิศล้ำสารดี
สวยงามมาก
การแสดงโชว์นี้เพื่อตอบแทนแฟนๆพี่น้องชาวศรีสะเกษ
เออแม่
ที่ให้ความรักความเมตตากับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เอามาเป็น
กับการแสดงโชว์ที่มีชื่อว่า
แม่แก้มเบิ้งมาขอไม่มาเป็นแม่แก้ม
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
เอา
แม่กับฝากแม่แก้มชาร์จไปเนาะ
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
แม่แก้ม
เพื่อตอบแทนคณะท่านเจ้าภาพจึงรวบรวมเหล่าศิลปินที่มีเลือด
ว่าเป็นแม่แก้มไม่ได้
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
เนื้อภูมิ ของชาวศรีสะเกษ เข้าสู่การแสดงโชว์นี้
แม่แก้มไปใส่
จากแม่แก้มบ่เห็นเลยเสียเนี่ยเท่าอย่างนี้เบิ่งลูกเต้าจักไปเฮ็ดหยังมุนอุ้ยปุ้ยล่ะ
แม่แก้มหายตัวได้มีว่ามันพี่แก้มมีว่าขอไม้แต่ข่าวท่านมันหันหนาวะ
เดี๋ยว เมื่อผู้ใดยืนนี่เกิดเหลืองเลยอยู่ข้างหลังต้นลงออกทางนี้มัน
พี่น้องเอ๋ย ลำเดือนหอมเมืองเฮา อยู่กับเก่ามองไหนเหย ยามลมเชยพัดไป หอมมา
ก็เลยแม่แก้ม
เฮือนเรา ป่าสาทองที่เกตเฮา
เบิ่งไปกันอยู่เลยแหละพี่น้องครับ
ลมยังพัดตระการ งามตระการเหลือหลด คนใดสาลือ ผ่านกายวันเว้นมือ
ผู้ใดมีผาพันข้อจ้ะ
บอกคนเสือมนรัก เสียงสดดังยังบรรเลง ร้องเป็นเพลงอีสานใต้ มือนี้กันตกแต่งให้ นำมาโชว์
มันร้อนลูกถอดปลั๊กออกมันร้อน ถ้ามันร้อนมันจะดับ
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
ถอดปลั๊กออก
ขอเชิญชวน
ไม่ร้อนร้อนจะตก
มิตรหมอแค้นแฟนไก่ไก่ ขอให้เจริญมวลยิ่งเถิด พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
อาราม
เยี่ยมพระราม
เป็นจังไหนแน่ตื่นเต้นบ่ร้องเพลงใหม่มื้อแรกน่ะนะ
เต้นดอก
หรอจือเนื้อได้หรือยัง
ได้แล้ว
โอเค
ร้องได้หรือยัง
ยังเลยเพราะว่าครูกับหัวกับฟังสามรอบ แต่ว่ามื้อนี้ครูลดกับยอดวิวอยู่เหมือนเอารถนอนบ่าย 4 โมง
โอ้ติดหนึ่งมาแล้วเราจะการนอน
ตีหนึ่งจังแล้วแหม
บ่ได้กินดอกกาแฟอย่าแตกแล้ว
มาแรง1,100,000กว่าวิวแล้วตอนนี้
เหมือนจอนก่อน
ตอนนี้ชิลแล้ว
ผมก็ชิวแล้ว
แบบค่อยจอยแล้ว
เสียไปแล้ว10,000แล้วตอนนี้ผมก็ชิว ฉีดก็ให้ล้านละหมื่นหนึ่งครั้ง ก็เหลืออีกมีเวลาอีก
หาไฟแช็กให้แม่เนี่ยมื้อนั้นเอาเขาว่าขวัญไฟแช็กมันเสียเอาไฟแช็กมาให้แม่แน่แม่ลืมเอามาอีก จ้า เอื้อยไหวแล้วนะคะบัดนี้น้องสิไหวจ้า เดี๋ยวไอ้เงาะไม่หาให้อยู่
นั่งฉันบ่ได้กล้องหลายโพด อยากถึงแล้วมาเอ็กอีกมาเป่าพัดลมเสียงดัง แม่ถ่ายได้ไหมน่ะ
ได้ให้อ้ายจุดให้รถว่าเป็นหยัง
ไฟมันถ่ายได้
มันล้มเนี่ย
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ผู้ใดจี้เขาเนี่ย ไม่อยากถามแต่ว่าตอนนี้มีใคร ตั้งเตาไหม ไม่มีใครจีเลย มีใครรักจีข้าวไหมคะ
นะคะ ว้า
ทีมงานสาวเพชรบ้านแพงครับกราบขอบคุณนะครับท่านเจ้าภาพ จากทุกๆสถานที่ ความรักความเมตตาต่อผู้อุปการะของพวกเราสาวน้อยเพชรบ้านแพงและทีมงาน
มันเข้าตา
นั่นไงขวดM100นั่นน่ะ อย่าไปไกลเต้นพี่ วางเลยลูกจ้า โอเค อ่ะสุดโอ้ยสุดแล้วมันก็ได้ ถอดเสื้อออกเอาถอด ต้องถอดออก ถอดแล้ว อัน ขับรถมาชั่วโมง 40 นาทีพอ แต่มันนี่ก็อาจสินอนทั้งหมดนี่ล่ะ เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะ จ้าเพิ่นก็แค่10 14 กิโลว่ะเพิ่นว่าก็เลยเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ด้วย พี่อุ๋งอิงขึ้นไปแล้วนะคะพี่อุ๋งอิงขึ้นไปแล้วค่ะ เหลือบักซีดาหน่อยเด้อ ได้กินหอดกาแฟ แก้วกาแฟแก้วเยี่ยมเด้อ พร้อมไหมเนี่ย อ้าวฮ้อนละไปเร็วๆเร็วเร็ว เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วรีบไปแล้ว